เป็นจังไดสิไปฮอดบ่แนวนี้
โอ้ย
ฮะ
ว่าอยู่ได้ น้ำมันบ่มี
จากนครหลวงมาฮอดบ้านไฮปากเงิม กาส่วนเบิด จะเดินทางต่อได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ สิไปจอดนอนบ่ทิศ
จอดนอนกลางทางน้ำมันเบิด
มีความเป็นไปได้สูง <coughs> มื้อนี้วันที่อะไรก่อนมื้อนี้
21บ่
เฮ้ย22นี่บอกเบิ่งดู
22
วันที่22 <coughs> เดือน1ปี2024เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ โอ้ย <coughs> ทุเรศเสียงเจ้าของ <coughs> บ่ค่อยสบายหมู่เพื่อน <coughs> วันที่22เดือน1ปี2024ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่น้ำมันกระส่วนขาดตลาดในประเทศลาว เอาเดินทางมื้อนี้ว่าสิไปแสดงเวียดไปด่านแทงถุยกับบ่ฮู้ว่าสิฮู้บ่ไปฮอดบ่ น้องชายเพิ่นก็ลืมเติมน้ำมันเมื่อวาน คันบ่ลืมก็บ่มีเพราะว่าน้ำมันบ่มีแต่เมื่อวานแล้วเนาะเอาออกมาแต่ละปั๊มก็ติดไว้ว่ากระส่วนเบิดกระส่วนเบิด ไปวัดดวงทางหน้าเฮา
รุ่นเราข้างหน้า
รุ่นเรา
หาต่อไป
<laughs> คาดว่า จากปากซันนี่นะสิไปเส้นทางดีหนึ่งไปทางทาสีมันน่าจะมีนะทาสีทาเวียงมันน่าจะมี นะสักปั๊มหนึ่งแหละเฮาเติมถ้าผมมีก็จอดนอนคือว่า เติมน้ำมันแน่ นอนสบายเลยเนาะไปเนาะ เต็มทาง
ไปส่วนอ่ะ ส่วนบ่มี
ฮะ
ไปส่วนบ่มี
เพิ่นบ่มี บ่มีจักมือละ
เมื่อวานสองมื้อสามมื้อละ
สองมือสามมือแล้ว แล้วอาจจะไปจังไดบัดนี้
บ่แม่นละ
ฮะ สิบ่ได้นอนนำกันบ่ซั่นน่ะ
บ่มีไปติดป้ายอยู่หั่น
ติดป้ายอยู่ โอ้ อาทิตย์ เพิ่นว่าบ่ต้องไปนอนนำกันเลยเพิ่นว่า เออ เดี๋ยวมาเบิ่งป้าย ปาด ย่านบ่เห็นเนาะ โอ้บ่ไกลเลยนี่กาส่วนเบิด คัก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  ทุกคน การเดินทางมื้อนี้มันก็สิมีปัญหาหน่อยนึง อุตส่าห์เอารถน้องชายเพิ่นมาได้ขนาด <laughs> น้ำมันเบิดน้ำมันเบิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะก็เป็นอีกมื้อหนึงที่ประเทศลาวของเฮานี่น้ำมันขาดตลาด ก็บ่ฮู้ว่าจุดหมายปลายทางของเฮามื้อนี้สิฮอดบ่ <laughs> ไปวัดบ่ทางหน้าไปนำกัน โอ้ โอ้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 
โอ้เอาเป็นแกลลอนเลย
ป๊าดสต็อกเลยบาดนี่ อ่าน อันโธ รอดรอดรอด <laughs> คักบ่บาดนี่ มันสิฮอดเฮาบ่เนาะ ว้ายคือกักตุนหลายแท้
เออ
เอ้อ
ร
ปันกัน
ถหลายเลย
รถหลายวะ โอ้ปันกันเนี่ยได้
รถหลายรถเอารถอะไรรถมันยาก
วะ โอ
มาได้ใครอีก
้ เออเออเออ เอาไปใส่อะไรนี่
นะ ไปเยอะเนี่ย
วะ พอกล้าขายน้ำมันน้ำมันขาดมาจากมือแล้วนี่
ว่าบุขาดเลย
ของเราเนี่ยบ่ขาดเนาะโอ้อันนี้ตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดนี่มีปั๊มจักปั๊มเลยที่มีต่อทวนน่ะ มีปั๊มเดียวเองอ่ะ
มันแก้วมาเลย
เองหมดแล้วหมดเลย
เอาเลย นี่ก็แล้ว
ฮะ
ทานได้ก็ทำได้
มื้อนี้ก็เบิดเกลี้ยงแล้ว โอ้ เพิ่นบอกว่า <laughs> เบิดนี่ก็เบิดเลยว่าซั่นโอ้ มันสิฮอดเฮาบ่ล่ะนี่นะ ตอนนี้ก็จะคันละ1 2 3ของเฮา4 5 5คันละ รวมคันนี้คันที่6นี่แหละก็เรียกว่าเป็นวิกฤตอีกเทื่อนึงของบ้านเฮา ก็บ่ฮู้ว่า สิมีน้ำมันมาบ่เพิ่นว่าถ้าเบิดมื้อนี้ก็ <laughs> เบิดเลย เพราะว่าน้ำมันเบิดมา2มื้อแล้ว
ไปเบิ่งอันน้องชายตัวใดล่ะ ไปเบิ่งน้องชายเข้า
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ตัวนี้มา
นั่นล่ะ 7,605,000 กีบแม่นบ่
ตัวนี้แล้ว
ถึงแล้วเนาะ อย่าขาดทุนเด้น้ำมันแพงๆนี่นะ เออ อันนี้เติมใส่ตัวนี้400,000 400,000 กีบ ฮอดบ่เนาะ
ก่อน
360,000 กีบ
โอ้กดบ่ได้เพราะว่าบ่ตกเยอะ
อ้าวอ๋อ
แล้ว359,000
59,000
โอ้กินเลย พักกินเลย
โอ้เนาะช่วยกัน
สองสาม
ตัวนี้เต็มถังนะตัวนี้เด้อ เต็มถัง
อ้าว
ไอ้หน้าคุณคุณใช่
ขอบใจ
รายการเราเจ้าลาวไอ้
แม่นแหละ
ทางได้บ่
เพราะว่าช่วงคุณแล้วก็ฟังเสียง ขอบใจอะไรได้
ไปโชคดีโชคดีโชคดีไม่เบิ่งกูดูมันยังอันนี้นะฮะ อันนี้มันยังนี่นะเบิ่งกูดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันยังนี่โอ้เงินนี่นะปาโถ
บ่มีทุนใจ
ไม่ตกใจอันนี้นี่ไอ้ยังว่างกับผมนี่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 เป็นใจร้ายอยู่นี่ ลิตรหนึ่ง20,180 กีบ แสดงว่าน้ำมันจะขึ้นดินี่
น้ำมันสิขึ้นอีก
น้ำมันจะขึ้น
แม่นอีหลีน้ำมันต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะว่า
เจ้า ค่ะ มีเงินแต่บ่มีน้ำมัน อยู่สารก็เบิดแล้วมันบ่
โดยนั่นแหละเรา
โอ้ ปกติแล้วเขาขายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจังดิ
อาทิตย์หนึงหวะ
เจ้า
โอ้ยได้หลายกว่า
ประมาณ ได้ประโตน
จักพันวะ ก็เพิ่นเอามาเทื่อละ12,000นะ
เทื่อละ12,000
แม่น
เทื่อละ12,000ได้จักมื้อขายเบิดนี่นะ
12,000เอามาได้สองสามมื้อก็เบิดแล้ว
สองสามมื้อก็เบิด ก็มาหน่อยแท้มื้อละ12,000เออ
2,000
เดี๋ยวมีจากนครหลวงมาฮอดนี่ผมมีจักปั๊มเลย
บ่มีเลยบ่
แมน ติดข้างหน้าว่าเบิดเบิดกระส่วนเบิดนี่แต่ของเจ้านี่แหละก็เลยโอ้ถือว่าโชคดีนี่นะ
อืม
คอยว่าเจ้าอีกชั่วโมงนึงก็เบิดนี่นะ
แม่น <laughs> เบิดอีหลี
เออ อีกชั่วโมงนึงก็เบิดน้ำมันนี่
ใส่
<laughs>
ใส่ให้มันร้านจีเนาะ
1,400,000 1,400,000 1,400,000
โดย
1,400,000 ได้69 ลิตรโอ้หลายเติบหลายเติบ
ร้านจี
มาสแกนกันป่ะเนี่ย
แล้วแต่บ่
รอดมันนี่เถอะเขา ที่ <laughs> สบายใจเต็มถังแล้ว อย่างน้อยๆกับฮอดที่หมายนะมันนี่เออพี่ได้พี่ได้พี่ได้
ออกเร็วแล้ว แคบ
<laughs> แลนกลับคืนนครหลวงบ่ฮอดเด้ <laughs> ไป สายว่างขวาว่าง
น้ำมันรถเต็มถังแล้วพี่จังว่านุ่มขึ้นไปเลย
<laughs> มันหนักน้ำมันตืมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> โอ้ถือว่าเป็นประวัติการณ์อีกทีหนึงนี่นะ น้ำมันอยู่สางใหญ่กับเบิร์ดเลยได้ เออ <laughs> เราไปเอามา เมื่อวานนี่ตอนแรง นี่กับ นี่จะนอนกับเบิร์ดแล้ว
เกือบแบบ
ไปเดินทางต่อเดินทางต่อ วัดตรวจข้างหน้าวันนี้ เป้าหมายเขาด่านแท็กที่นสเวียดนาม ที่สอดผมมีลาวขามไปเติมยูเวียดเลยวันนี้ <laughs>
สนับสนุนการเดินทางโดย